สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับพบกับครูนิพนธ์หรือครูต้อมอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครูก็จะมาสอน วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในเรื่องของ พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปศึกษาเนื้อหากันเลยนะครับ เพศชายอย่างแรกเลยนะครับต้องมีความเป็นผู้นำมีความเข้มแข็งนะครับรู้จักอดทนอดกลั้นช่วยเหลืองานในครอบครัวอยู่เสมอนะครับ รู้จักการเสียสละให้ผู้ที่อ่อนแอกว่า รู้จักขอโทษเมื่อตนทำผิด และก็ต้องรู้จักให้อภัยผู้อื่นนะครับเมื่อผู้อื่นทำผิด ต่อนะครับ ใช้คำพูดที่สุภาพมีคำลงท้ายด้วยคำว่าครับนะครับ ไม่พูดคำหยาบ แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับโอกาสและก็สถานที่นะครับ ที่สำคัญคือต้องไม่เอาเปรียบหรือรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่านะครับ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะครับอันนี้ก็คือ ของเพศชายมาดูพฤติกรรมที่เหมาะสมของเพศหญิงกันนะครับ เพศหญิงต้องช่วยเหลืองานบ้านอยู่เสมอนะครับแล้วต้องไม่อยู่ในที่ลับตาคนกับเพศชาย2ต่อ2นะครับเพื่อความเหมาะสม รู้จักการประหยัด การอดออมไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับแล้วก็ต้องรู้จักการเป็นผู้นำ ด้วยการรู้จักช่วยเหลือตนเองนะครับ มาต่อนะครับใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะอ่อนหวานนะครับ มีคำลงท้ายด้วยคำว่าค่ะ แล้วก็ไม่พูดคำหยาบนี่ก็เหมือนกับเพศชายนะครับต้องไม่พูดคำหยาบแต่งกายสุภาพเรียบร้อยมีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยนและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพศหญิงต้องไม่เล่นโลดโผนหรือเล่นรุนแรงนะครับ จากเนื้อหาที่ครูได้สอนแล้วนะครับก็ยังมีคลิปวิดีโอสั้นๆให้นักเรียนได้ศึกษากัน เรามาศึกษาเนื้อหาจากคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ
ฮัลโลมาโช ผู้เป็นยอดเรื่องการกีฬามาแล้ว แต่วันนี้ฮัลโลมาโชไม่ได้มาชวนเล่นกีฬาหรอกนะน้องๆอ๋อบอลบอลก็มาด้วยนะครับ
ตอนแรกมันก็เป็นอย่างนี้เมื่อกี้เป็นอย่างนี้
สวัสดีครับทุกๆคน เอ๊ะเมื่อกี้ฮัลโลฮัลโลมาโชจะชวนทุกๆคนไปไหนเหรอ
กดเสียงยัง
ไม่ได้ชวนไปไหนหรอกบอลบอล
ไม่ได้ชวนไปไหนหรอกบอล
แต่จะมาบอกวิธีการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศตามแบบวัฒนธรรมกับน้องๆนะสิ
แต่จะมาบอกวิธีการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศตามแบบวัฒนธรรมกับน้องๆนะสิ
โอ้โห บอลบอลว่าเรื่องนี้ดีจริงๆ
บอลว่าเรื่องนี้ดีจริงๆนอกจากพวกเราทุกคนจะต้องเห็นความสำคัญของตนเองแล้ว
นอกจากพวกเราทุกคนจะต้องเห็นความสำคัญของตนเองแล้ว ก็ต้องรู้จักเรียนรู้มารยาทและวิธีการปฏิบัติตนให้เหมาะสมด้วย
ก็ต้องรู้จักเรียนรู้มารยาทและวิธีการปฏิบัติ
ถูกต้องเลยบอลบอลในทุก
ตนให้เหมาะสมด้วย
ถูกต้องเลยบอลในทุกสังคมก็มักมีการกำหนดพฤติกรรมที่เหมาะสมตามค่านิยม
สังคมก็มักมีการกำหนดพฤติกรรมที่เหมาะสมตามค่านิยม และวัฒนธรรมนะครับน้องๆ
และวัฒนธรรมนะครับน้องๆโอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าเราเป็นคนไทย
โอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าเราเป็นคนไทย ก็ควรปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศตามแบบวัฒนธรรมของคนไทยนะครับ
ก็ควรปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศตามแบบวัฒนธรรมของคนไทยนะครับ
จะได้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
จะได้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
ทั้งกับเพื่อนต่างเพศและเพศเดียวกันใช่ไหมฮัลโหลฮัลโหลมาโช
ทั้งกับเพื่อนต่างเพศ และเพศเดียวกันใช่ไหมฮัลโหลฮัลโหลมาโชว์
ใช่ครับบอลบอล
ถ้าอย่างนั้นบอลบอลก็อยาก
ใช่ครับบอล
ถ้าอย่างนั้นบอลก็อยากรู้เรื่องนี้
รู้เรื่องนี้แล้วล่ะฮัลโหลฮัลโหลมาโช
งั้นก็ตั้งใจฟังที่ฮัลโลมาโช
แล้วล่ะฮัลโหลฮัลโหลมาโชว์
งั้นก็ตั้งใจฟังที่ฮัลโลมาโชจะพูดนะครับ
จะพูดนะครับ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศตามแบบวัฒนธรรมไทย
การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศตามแบบวัฒนธรรมไทยข้อแรก
ข้อแรกคือ ให้เกียรติซึ่งกันและกันเพศชายต้องเป็นสุภาพบุรุษ
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพศชายต้องเป็นสุภาพบุรุษไม่ข่มเหงรังแกหรือถือโอกาสแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงนะครับ
ไม่ข่มเหงรังแกหรือถือโอกาสแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงนะครับ ส่วนผู้หญิงก็ต้องพูดจาไพเราะ
ส่วนผู้หญิงก็ต้องพูดจาไพเราะ
ไม่ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นนะครับ
ไม่ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นนะครับ
ข้อที่สองก็คือ
ข้อที่สองก็คือแสดงบทบาททางเพศให้เหมาะสม
แสดงบทบาททางเพศให้เหมาะสมเพศชายก็ต้องมีน้ำใจต่อเพศหญิง
เพศชายก็ต้องมีน้ำใจต่อเพศหญิง
เช่นเสียสละที่นั่งให้ผู้ที่อ่อนแอกว่า
เช่น เสียสละที่นั่งให้ผู้ที่อ่อนแอกว่า
ช่วยยกของเปิดประตูหรือช่วยเก็บของที่ตกไงล่ะครับ
ช่วยยกของเปิดประตูหรือช่วยเก็บของที่ตกไงล่ะครับ
บอลบอลทำได้สบายสบายอยู่แล้วฮัลโหลฮัลโหลมาโช
บอลทำได้สบายอยู่แล้วฮัลโหลฮัลโหลมาโชว์
ขอฟังข้อต่อไปเลยนะ
โอ
ขอฟังข้อต่อ้ไปเลยนะ
ฮัลโลมาโชยังไม่ได้บอกการแสดงบทบาททางเพศ
โอ้ ฮัลโหลมาโชยังไม่ได้บอกการแสดงบทบาททางเพศ
ที่เหมาะสมกับน้องๆผู้หญิงเลยนี่นา
เหมาะสมกับน้องๆผู้หญิงเลยนี่นา
น้องๆผู้หญิงต้องรู้จักรักนวลสงวนตัว
น้องๆผู้หญิงต้องรู้จักรักนวลสงวนตัว
ไม่สนิทสนมกับเพื่อนชายมากเกินไป
ไม่สนิทสนมกับเพื่อนชายมากเกินไป
ไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนชายตามลำพัง
ไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนชายตามลำพัง
และไม่แสดงความต้องการทางเพศอย่างเปิดเผยนะครับ
และไม่แสดงความต้องการทางเพศอย่างเปิดเผยนะครับ
ฮัลโลมาโชจะบอกข้อที่3 แล้วนะ
ฮัลโหลมาโชจะบอกข้อที่ 3 แล้วนะ
ทั้งเพศชายและเพศหญิงต้องให้ความสำคัญกับความเสมอภาคทางเพศด้วยนะ
ทั้งเพศชายและเพศหญิง ต้องให้ความสำคัญกับความเสมอภาคทางเพศด้วยนะ
จำไว้ว่าทั้งชายและหญิงมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็นเท่าๆกัน
จำไว้ว่าทั้งชายและหญิง สิทธิในการแสดงความคิดเห็นเท่าๆกัน
ข้อต่อไปก็คือ
ข้อต่อไปก็คือ
ต้องแต่งกายให้ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะ
ต้องแต่งกายให้ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะ
แบบที่น้องๆเห็นอยู่นี่ไงล่ะ
แบบที่น้องๆเห็นอยู่นี่ไงล่ะ
โดยเฉพาะน้องๆผู้หญิง
โดยเฉพาะน้องๆผู้หญิง
ไม่ควรแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เปิดเผยเนื้อตัวจนเกินไปนะ
ไม่ควรแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เปิดเผยเนื้อตัวจนเกินไปนะ
ข้อที่ 5มีเพศสัมพันธ์เมื่อถึงวัยที่สมควรนั่นก็คือ
ข้อที่ 5 มีเพศสัมพันธ์เมื่อถึงวัยที่สมควรนั่นก็คือ
เมื่อแต่งงานกันอย่างถูกต้องตามประเพณีแล้วนั่นเองนะครับน้องๆอ้ออีกข้อก็คือต้องรักษาสุขภาพอนามัยทางเพศเป็นประจำโดยต้องดูแลอวัยวะสืบพันธุ์ให้สะอาด
เมื่อแต่งงานกันอย่างถูกต้องตามประเพณีแล้วนั่นเองนะครับน้องๆ ข้อก็คือ ต้องรักษาสุขภาพอนามัยทางเพศเป็นประจำโดยต้องดูแลอวัยวะสืบพันธุ์ให้สะอาด
และมีสุขภาพดีอยู่เสมอ
และมีสุขภาพดีอยู่เสมอ
อย่าลืมจำข้อที่ควรปฏิบัติเหล่านี้นะครับน้องๆ
อย่าลืมจำข้อที่ควรปฏิบัติเหล่านี้นะครับน้องๆ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนฮัลโหลฮัลโหลมาโช
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนฮัลโหลฮัลโหลมาโช
ยังมีอีกข้อที่ทุกๆคนต้องรู้
ยังมีอีกข้อที่ทุกๆคนต้องรู้
นั่นก็คือเมื่อทุกๆคนมีปัญหาหรืออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องเพศ
นั่นก็คือเมื่อทุกๆคนมีปัญหาหรืออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องเพศ
ก็ควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจ
ก็ควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจ
จะได้แก้ปัญหาต่างๆได้ทัน
โอ้ฮัลโหลมาโชลืมข้อนี้ไปเลยนะเนี่ย แต่ยังไงก็อย่าลืมปฏิบัติทุกๆข้อเลยนะน้องๆฮัลโหลมาโชกับบอลบอลต้องไปแล้ว
สวัสดีครับทุกๆคน
สวัสดีครับ
นะครับ หลังจากที่เราได้ศึกษาเนื้อหานะครับ จากที่ครูได้สอนไปแล้วก็ได้ศึกษาจากคลิปวิดีโอนะครับ สั้นๆที่ครูให้ดูเนาะ ต่อไปก็ให้นักเรียนนะครับได้ทำใบงานนะครับ ใบงานก็คือพฤติกรรมที่เหมาะสมของเพศชายนะครับ ครูทำเป็นแผนภาพแล้วก็มีตารางเป็นช่องว่างไว้ให้นะครับ ให้นักเรียนเติมพฤติกรรมที่เหมาะสมของเพศชายลงไป นะครับเห็นไหมแล้วที่สำคัญคืออย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ด้วยนะครับ มาดูใบงานต่อไปเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้จะมีอยู่2ใบงานด้วยกันนะครับ ก็คือพฤติกรรมที่เหมาะสมของเพศชายที่ผ่านไป แล้วก็ใบงานนี้ก็คือ พฤติกรรมที่เหมาะสมของเพศหญิงนะครับ จากที่นักเรียนได้ศึกษาไปให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้เติมลงในช่องว่างที่ครูทำไว้ให้นะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับพฤติกรรมที่เหมาะสมของเพศชายนะครับ สุดท้ายก็คือขอให้เด็กๆทุกคนนั้นตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษานะครับ จากเนื้อหาที่ครูได้สอน แล้วก็อย่าลืมทำใบงานมาส่งครูด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ ครูก็มีเรื่องที่จะสอนเพียงแค่นี้มาพบกับครูได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป แล้วก็ จากวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ